แนวคิดเรื่องศาสนาและวิทยาศาสตร์ของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ จุดยืนและท่าทีของนักฟิสิกส์ก้องโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ต่อศาสนาและความเชื่อต่างๆนั้น เป็นที่สนใจใคร่รู้ของคนทั่วโลกมาทุกยุคทุกสมัย ล่าสุดบริษัท ราอับ คอลเล็กชัน ตัวแทนจำหน่ายเอกสารและลายเซ็นของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ได้นำจดหมายที่ไอน์สไตน์เขียนคำตอบเรื่องศาสนาและวิทยาศาสตร์ ซึ่งส่งให้ครูสอนศาสนาชาวยิวผู้หนึ่งในปี 1950 ออกมาเสนอในราคา 125,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 4,300,000 บาท เนื้อความในจดหมายภาษาเยอรมันกล่าวเน้นย้ำถึงจุดยืนสมัยใหม่ของเซอร์ไอแซค นิวตันต่อแนวคิดที่เชื่อว่าโลกและจักรวาลนั้นมีผู้สร้าง หรือความเชื่อในพระเจ้าของหลากหลายศาสนานั่นเอง ซึ่งเขามองว่าพระเจ้าไม่ใช่บุคคลที่มีตัวตนอยู่จริง เหมือนที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์ แต่เป็นภาวะทางธรรมชาติอย่างหนึ่งที่อธิบายได้ด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ ในจดหมายลงวันที่ 11 เมษายน 1950 ที่ส่งมาถึงมาธา มังค์ ภรรยาของเรบไบชาวยิว และครูสอนศาสนาในสถาบันศึกษาแห่งหนึ่งของนครนิวยอร์ก นักฟิสิกส์ชื่อก้องโลกได้ให้คำตอบเชิงปรัชญาของเธอ ซึ่งก็เป็นผู้อพยพและลี้ภัยมาจากนาซีจากประเทศเยอรมัน เช่นเดียวกันกับเขา โดยก่อนหน้านั้น มังได้ถามไอน์สไตน์ว่าในฐานะตัวแทนของนักเรียนวิชาศาสนศึกษา ฉันอยากจะถามความเห็นของคุณว่ามันเป็นไปได้ไหมที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะสามารถยอมรับแนวคิดเรื่องพระเจ้าสร้างโลก ยอมรับแนวคิดที่ว่ามีอำนาจเบื้องบนซึ่งสรรสร้างสรรพสิ่งด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ไอน์สไตน์ได้เขียนตอบเธอไปว่าคนที่ถูกฝึกให้มีตรรกะความคิดแบบวิทยาศาสตร์มาบ้างไม่มากก็น้อย จะรู้สึกแปลกแยกต่อความเชื่อทางศาสนาแบบดั้งเดิมที่มองว่ามีบุคคลผู้สร้างจักรวาล เนื่องจากเขาจะไม่ใช้มาตรฐานในการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลกับทุกเรื่อง สิ่งนั้นไม่ใช่การปฏิเสธความเชื่อทางศาสนา แต่เป็นการใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาแทนที่แนวคิดเรื่องพระเจ้า ตราบใดที่เรายังตีความเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลแบบยึดถือตรงตามตัวอักษร เราย่อมรู้ดีถึงผลที่ติดตามมาว่าผู้อ่านพระคัมภีร์นั้นจะเกิดความศรัทธาความเชื่อแบบไหน หากคุณตีความไบเบิลในเชิงสัญลักษณ์หรือในเชิงอุปมาอุปไมยมันจะเริ่มไม่แน่ชัดว่าพระเจ้าเป็นบุคคลที่คล้ายกับมนุษย์หรือเป็นเทพสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว ในกรณีนี้มันยากที่จะประเมินได้ว่าศาสนาแบบดั้งเดิมจะหลงเหลืออะไรให้จับต้องอยู่อีก จดหมายฉบับนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ยืนยันว่าไอน์สไตน์ไม่เชื่อในพระเจ้าตามการตีความแบบดั้งเดิมของศาสนายูดาห์แต่เขาเชื่อในพระเจ้าของสปิโนซาซึ่งเป็นแนวคิดนักปรัชญาชาวดัตช์ในศตวรรษที่ 17 โดยมองว่าพระเจ้าเปิดเผยแสดงตนออกมาในรูปแบบของโลกและธรรมชาติ อันมีความประสานสอดคล้องและกลมกลืนกันตามกฎเกณฑ์ที่แน่นอน ไม่ใช่พระเจ้าที่จะสนใจแต่เรื่องชะตากรรมและการกระทำของมนุษย์